ครับวันนี้เรา เข้ามาที่เอลโรล่า เรายังเหลือ วิหารที่ยังไม่ได้เข้าชม ก็คือ วิหารเขาไกรลาส วันนี้เรามุ่งตรงมาที่เขาไกรลาสนะครับเมื่อวานเราเข้าชม วิหารถ้ำของ ศาสนาเชนและถ้ำของศาสนาพุทธ วันนี้เราจะเข้าชมถ้ำของศาสนาฮินดู
Fridge magnet Buddha,
ด้านหน้านี้นะครับ
Buddha magnet,
ภูเขาด้านหน้านี้ ที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ตอนนี้
Buddha magnet,
ก็คือ
magnet.
วิหารเขาไกรลาส ถือว่าเป็น ถ้ำที่ใหญ่ ถือว่าเป็นวิหารที่ใหญ่มากๆของศาสนาฮินดูนะครับ
Bye bye. Bye bye.
ขอนำพาทุกท่านเข้าชมนะครับ วิหารเขาไกรลาส เป็นการเจาะ หน้าผาภูเขาหินลงมาจากด้านบนนะครับ
Hello namaste.
อันนี้คือความอัศจรรย์ของ อันนี้คือความอัศจรรย์ของ
Buddha magnet है।
วิหารเขาไกรลาสแห่งนี้นะครับ ก็คือการเจาะหินลงมาจากด้านบน เจาะหินลงมาจากด้านบนเพื่อจะเป็นวิหารด้านล่าง
Buddha लेगा बुद्धे का magnet.
เพื่อจะแกะเป็นวิหารด้านล่าง ปกติเนี่ย ถ้าเจาะเป็นถ้ำก็คือเจาะด้านหน้าเข้าไป เป็นโพรงเข้าไปด้านใน เจาะด้านหน้าหน้าผาเป็นโพรงเข้าไปด้านในแต่ ความอัศจรรย์ของวิหารไกรลาสก็คือเจาะด้านบนลงมา เป็นชุดเป็นแผง ลงมา สมมติว่าวางแผนว่าจะสร้างใหญ่ขนาดนี้ก็เจาะลงมาขนาดนี้แล้วก็เหลือเป็นก้อนไว้ แล้วก็มาเก็บรายละเอียด อีกทีหนึ่ง อันนี้คือวิหารเขาไกรลาส แล้วก็มี วิหารของ ของเชนที่เจาะลงมาลักษณะเดียวกันแต่วิหารของพุทธเนี่ย แต่ ถ้ำของพุทธศาสนาเนี่ยเจาะด้านหน้าเข้าไปด้านใน เจาะจากด้านหน้าหน้าผาเข้าไปด้านใน แต่นี่คือความอัศจรรย์ครับ เราจะพาทุกท่านเข้ามาชมกัน ความงามความอัศจรรย์ระดับโลก นี่เป็น อ่าก็เรียกว่า อ่า เป็นโบราณสถานระดับโลก เป็น
ऐसा fridge magnet photo.
นี่นะครับ ความอัศจรรย์ระดับโลกนะครับ วิหารไกรลาส จะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในครับ นี่เรายืนอยู่ข้างหน้า วิหาร ข้างหน้ามีการแกะสลักประตูทางเข้ามีการแกะสลัก รูปเหมือนต่างๆนะครับ เป็นเทพต่างๆเป็นองค์เทพต่างๆด้านหน้า นี่นะครับ เดี๋ยวทุกท่านคงจะได้เห็นมุมด้านบนเดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายด้านบนให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นนะครับ ไปครับเราจะพาเข้าไปด้านในครับ จะพาเข้าไปด้านในไปชม วิหาร เขาไกรลาส ซึ่งเป็นไฮไลท์หนึ่งของถ้ำเอลโรล่าก็ว่าได้เป็นวิหาร เป็นวิหารที่ใหญ่มากๆนะครับ โอ้ตื่นตาตื่นใจมากครับกับวิหาร เข้ามาด้านใน องค์เทพต่างๆ ก็ต้องขอบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆวิหารตรงนี้ ถ้าทุกท่านได้ดู แบงค์ยี่สิบรูปีของประเทศอินเดียก็จะเห็น วิหารในมุมนี้นะครับ วิหารในมุมนี้ที่ อยู่รูปภาพอยู่ในแบงค์ยี่สิบ ของอินเดียยี่สิบรูปีนะครับ ก็ถ่ายมุมนี้ครับมีเสาตรงนี้ มีเสาตรงนี้ แล้วก็โอ้กว้างใหญ่ครับมีถ้ำเยอะแยะมากมายถ้ำเล็กถ้ำน้อยเป็นซอกเป็นมุมเข้าไป อย่างนี้นะครับ มุมนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์ ที่เป็นไฮไลท์ที่ อยู่ในแบงค์ยี่สิบนะครับ รายละเอียด ทุก ทุกเม็ดแกะรายละเอียดทุกเม็ด ทุกซอกทุกมุมนะครับสวยงามครับ แกะได้ อลังการตื่นตาตื่นใจมากนะครับ วิหารไกรลาส เราจะพาดูบริเวณรอบๆนะครับให้ภาพบรรยาย ให้ทุกท่านได้ชม
ที่เป็นเสาสัญลักษณ์แต่เสาที่เป็นสัญลักษณ์ของ อินเดียที่อยู่ใน แบงค์ยี่สิบเชิญมาทางนี้ครับ
โอ้ นี่ครับเป็นการเจาะหินลงมาจากด้านบนนะครับ มันต้องมีคนที่เป็นผู้คุมงานเนี่ยต้องมีแบบแปลนแบบ มากๆนะครับอยู่ในหัวสมองตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นร่องทางเดินนะครับ โอ้มุมนี้สวยมาก ถ้าถ่ายรูปก็จะมาถ่ายมุมนี้ โอ้ยิ่งใหญ่มากจริงๆครับ ยิ่งใหญ่มากๆ อันนี้ก็ต้องขอพูดว่าใครมาไม่ผิดหวังนะครับ ไม่มีผิดหวัง อ่า จะใคร อยากจะมาชม ความสวยงามของ ศาสนา ในอินเดียใต้นะครับ ถ้ำอชันตาถ้ำเอลโลล่า ไม่ผิดหวังนะครับ มัน สวยงามจริงๆสวยงามแบบ จน จนเรียกว่า ชาตินี้ ไม่เสียดายแล้ว ใครได้มาเห็นมาพบในชาตินี้บอกว่าไม่เสียดายแล้ว นี่ครับลึกมากนะครับเจาะลงมาจากด้านบนลึกมาก เจาะลงมาแล้วค่อยมาแกะเป็นวิหารเป็น อะไรต่างๆนะครับ นี่ อันนี้เราอยู่ใต้ ถ้ำหิน เปิดสวยงามมากๆจริงๆครับ งานทุกท่านเดินรอบ วิหาร เขาไกรลาส มันน่าอัศจรรย์ใจจริงๆนะครับ และนี่ก็คือ ถ้ำเอโลล่าถ้ำสามศาสนา ที่มีการขุดเจาะ หน้าผาหินภูเขาหินเป็นลูกนะครับ ขุดเจาะเข้ามาเพื่อที่จะเป็น สถานที่สำคัญต่างๆของศาสนา มีสามศาสนาครับมีพุทธ มีฮินดูแล้วก็มีเชน เป็นศาสนาเชน ตอนนี้เราอยู่ที่ ศาสนาฮินดู เป็นวิหารเขาไกรลาส สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้มานะครับ ก็อยากให้ ได้มาพบมาเห็น หรือไม่ก็ ให้ดูที่คลิป ที่เราถ่าย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ